มาเด้อค่ะพี่น้องไส้อั่วค่ะไส้อั่วเนื้อวากิวค่ะไส้อั่วจากแบรนด์โอมากาเสะล้านนาพี่น้องไส้อั่วอีหยังมาแพงกระเดียกระดอเพียไส้อั่วอะไรแพงมากเลย กว่าจะได้กินเนาะคิวยาวมากค่ะพี่น้อง ไส้อั่วกิโลละแปดร้อยผลิตจากเนื้อวัววากิวเด้อพี่น้องเด้อมาค่ะ มากินบัดที่นี่มันแพงคักแพงแน่อื้อหือ หอมพี่น้องระเวบมากเด้อค่ะ หอมมากเลยนะ เห็นปะ กินกับข้าวเหนียวเด้อ อืม อืม พริกสดขิง หอม หอมเครื่องสมุนไพร ไม่มันเด้อพี่น้อง บ่มัน สูตรมันน้อย สูตรมันน้อยบ่ผสมแป้งไม่ผสมแป้ง เนาะไม่ผสมแป้ง บ่ผสมน้ำตาล ใส่จากบ่ใส่เนื้อบด ใช้เนื้อสดแดง ผลิตนะพี่น้อง บ่ใส่วัตถุกันเสีย อืมมันก็ลูกโดด สวยมากเลย ส่งไก่บ่เสียเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นส่งมาเป็นไปรษณีย์เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด พาสเจอไรซ์แล้ว อืม แซ่บ หอมเครื่องสมุนไพรมากเลย กลัวสิได้กินพี่น้องเอ้ยรอคิวโดนครับ ของแซ่บก็ต้องรอเนาะ อืม อืม อืมอืมพี่น้อง หอม คนทานคีโตกินได้ด้วยอืม อืม ส่งไก่ได้ บ่งอตู้เย็นบ่งอรถเย็น เพราะว่า เขาทำพาสเจอไรซ์แล้ว สุกแล้ว อืมกินกับหอม หอมญี่ปุ่น อืม ชอบแล้ว อืม อืม เป็นไส้กรอกเนื้อที่บ่มีกลิ่นคาวเนื้อเลยพี่น้อง หอมมากบ่หอมเครื่องเทศ เพราะว่าจะมีเครื่องเทศแปดชนิด อืม ใส่มากแน่นๆจุกๆจังซี่เลย ไม่มัน แต่ครับ พี่น้องอยากชิมหรือจิ้มช่องทางสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะคะ ครับ อืม ครับ ในเสสิสั่งสิมีขิงดองมาให้ เต็มถ้วยเมื่อกี้แล้วค่ะ อืม
เอาเอายอดรวมเลยว่าตอนนี้